ทำอย่างไรไม่ให้เป็นคนคิดมาก 1. หยุดแล้วเปลี่ยนทาง คนเราจะห้ามไม่คิดนั้นทำไม่ได้ แต่จะห้ามให้คิดมากเกินไปทำได้ครับ ด้วยการถามตัวเองว่าคิดแล้วมันได้ประโยชน์อะไร และถ้าเกิดคิดต่อไปจะมีผลร้ายอะไรอีกบ้าง หลังจากนั้นก็ให้หยุดคิด แล้วก็คิดด้านดีด้านบวกแทนที่เข้าไป เช่นตอนตกงานแทนที่จะมัวแต่คิดว่าทำดีแทบตายเขาไม่เคยเห็นคุณค่า นี่หรือคือผลตอบแทนที่ได้มาหลังจากเราอุทิศเวลาให้ คือคิดแบบเนี้ยมันไม่มีประโยชน์อะไร เพราะอย่างไรเราก็กลับไปทำงานที่เดิมไม่ได้อยู่แล้ว ให้หยุดคิดแล้วก็หาข้อดีที่มีอยู่ครับ เช่นเรามีประสบการณ์มีความสามารถตั้งมากมาย จะได้ใช้ให้เต็มที่ก็ตอนนี้นี่แหละ หรือเราจะทำชีวิตของเราให้ดีมากกว่าตอนที่ทำงานที่เดิมให้ได้ หลังจากนั้นก็คิดหาแนวทางตั้งใจแล้วก็ลงมือทำต่อไป หยุดความคิดนั้นไม่ง่าย แต่ถ้าฝึกทำจนชำนาญ เราจะพอหยุดความคิดฟุ้งซ่านลงไปได้ 2. เราเป็นคนเลือก บางทีเราเลือกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราไม่ได้ แต่เราเลือกตอบสนองอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ครับ คนอาจจะมาขับรถปาดหน้าเราได้ แต่เราเลือกได้จะปาดกลับหรือจะปล่อยผ่านไป ถ้าเลือกขับไปปาดกลับ ปาดกันไปปาดกันมาสุดท้ายเกิดอุบัติเหตุ หรือลงมาทะเลาะวิวาท แต่ถ้าเราเลือกที่จะสะกดอารมณ์เอาไว้ แล้วก็ปล่อยให้เขาไป เราก็จะไม่เสียอารมณ์ ไม่เกิดปัญหา แล้วก็ไม่เสียเวลาในชีวิต บางครั้งชีวิตอาจจะแจกไพ่เข้ามาในมือเราแบบไม่ได้อย่างใจ แต่เราจะเก็บไว้ทิ้งไปหรือจั่วขึ้นมาใหม่ เราทำได้เพราะมันเป็นไพ่ที่อยู่ในมือเรา 3. อย่ายึดติด ถ้าเข้าใจและรู้เท่าทันว่าโลกนี้มีแต่ความผันแปรอยู่ตลอดเวลา ไม่มีอะไรอยู่คงที่ตลอดไป อย่าไปติดยึดอะไรให้มันมาก ทั้งสิ่งของและก็บุคคล มันมาแล้วก็ไป มีเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา แม้แต่ร่างกายของเรา เราก็ยืมเข้ามา สุดท้ายก็ต้องคืนให้เขาไป เวลามีจงรักษาให้ดี แต่เวลาไม่มีก็ต้องทำความเข้าใจ ไม่ใช่ติดยึดมั่นว่ามันต้องเป็นของฉันอยู่ตลอดไป จะอยู่กับโลกแบบไม่ให้โลกทำร้าย ก็ต้องรู้เท่าทัน และทำความเข้าใจความเป็นไปของโลกนี้ให้มันดี 4. ยอมรับ บางเรื่องที่รบกวนจิตใจจะกลับไปแก้ไขก็ไม่ได้ เพราะเรื่องมันได้เกิดขึ้นมาแล้ว เช่นทำงานผิดพลาดทำข้อสอบไม่ได้ ขับรถเฉี่ยวชนจนเกิดอุบัติเหตุ จะย้อนกลับไปตั้งต้นใหม่ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์นั้น มันก็ทำไม่ได้ ที่ทำได้ก็คือยอมรับกับสิ่งนั้นครับ เพราะอะไรที่เรายอมรับไม่ได้ มันจะรบกวนจิตใจเราได้มาก ย้อนไม่ได้ แก้ไขไม่ทัน ก็คิดว่าช่างหัวมันบ้างก็คงไม่เป็นไร พอคิดว่าช่างมันเนี่ยจะทำให้ชีวิตของเราเบาสบาย เพราะบางทีชีวิตทุกวันนี้ที่มันหนักก็เพราะเราไม่รู้จักปล่อยวาง